ครับ รถไฟพขรอันเนี่ย โดนกักอยู่นครชุมหลายนาทีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง สถานีคลองบางจาก สถานีโพกระเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง